สวัสดีครับ ว่างก็เที่ยวครับ มา ถ่ายแผลที่ขึ้นเขาระเบิด นี่ครับ ขึ้นเขาระเบิด ปรากฏว่ามุมของ ทางขึ้นเขา มันจะค่อนข้างแคบและชันนะฮะ เมื่อ โค้งแล้วก็จะขึ้น โค้งแล้วก็จะลง นี่ปรากฏว่า มีรถมันจะไปเสียหลักนิดหน่อยนะครับ ก็คือ ไปจอดอยู่ระหว่างเนินนะฮะ ก็ต้องถอยหลังเพื่อจะตีวง ก็ถอยหลังไปก็ไปชนกับ ไอตัวกำแพงของขอบทางนะครับ เนี่ยก็ได้แผลมาประมาณนี้ ก็โชคดีไฟไม่แตก แต่ทางเอาเรื่องครับ ทางโหดนะฮะ สูงชัน หักศอก ใครที่อยากจะไปลองสมรรถนะรถก็เชิญนะครับ ปู่ส้มเราผ่านมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม